ลองไม่ได้ไม่มใช่พี่บนุนไปซ้อมเพลงก่อนับไปลองไม่ได้เท่ากับจบเพลงอันนี้ของจริงนี่แหละเขาเป็นแบบนั้นแล้วทุกคน แต่แกงหนูก็ตื่นกันหมดอาจารย์ทุกคนอันนี้แกงนาจาเนี่ยเจ๊นะ นถูกต้องหมดก็แล้วบอกลองคนอันนี้ไอติคุณไว้คนนี้ไอติคุคหนูก็ได้งี่แปนิดนึงค่ะแต่นี่มันเกินไอติค้ณ ได้ปะถ้าหนูมีเนื้อหนูอยากแบบหน้าไหมแต่คนที่เห็นหมดเลยนะนั่นคือแบบว่าบางอันอะคือหนูไม่สามารถจําเนื้อได้เลยไงแต่หนูว่าสามารถจะแบบร้องไปเรื่อยๆแล้วแบบเดี๋ยวให้คนช่วยให้คนช่วยให้น้ำตาลน่อช่วยแต่เดี๋ยวดูกันว่าจะช่วยช่อนไหนแต่หนูว่าเนี่ยเมื่อกี้ลาบเอาเนื้อมาแล้วนิดนึงอะดูทรงจะไม่ใหญ่อันไหนไม่ใหญ่ พรุ่งนี้ฉุดพี่นุ่นกับนางพยาพยาอะไรพยาหัวอ๋อแล้วแม่อ่ะเสือโคร่งอ๋อเสคร่พยาเสือโคร่งอ่ะแม่แม่เป็นต้อป่าเลยนะ อาณาสิงโตก็ได้ะสิงโตคือาราชาแห่งป่าอาจจะจะเป็นแหลแล้วแต่แม่เลยอ่ะเพียนนกยูงอะแม่จะเป็นพญามูจงอาไม่ใช่ <c oughs> นกอันนี้ฟินิกไม่ใช่ออันนี้ชื่ออะไรวะอากิโก่อนแล้วนอนก่อนสักหนึ่งตื่นนกอัน,นั้นค <c oughs> วาฟิงโก้ <c oughs> ฟาร์มิงโก้เนาะฟาร์ฟิงโก้มาจากไหนก่อนแม่ หนูไม่ได้สแสดงค่าเ <c oughs> ดี๋ยวหนูรู<ด>้แล้วไม่ต้องขึ้นเน,น,นื้อทุกคนที่จะลงแต่นี่งานนี่ไงานอะไรกันต้อเขียนไว้เลยีถ้าจะไม่ได้เคลียร์จะหลังพี่อ้วหนูไม่ได้สแสดงคขาหนูสแสดงไม่ไหว <c oughs> ทุกคนไม่ใช่สแสดงไม่ไหวแต่ว่าอยู่ข้างหลังคือแต่งหน้าไง <c oughs> แต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนลุคพี่ออยยังอยู่จ้าทุกคนพี่ออยจะกลับ